ล่าสุด ป้าแตนปาดแตกหักญาติปมชมพู่ แจงทำบุญอยู่คนละมุมเหตุที่นั่งเต็ม เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษานายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่ได้เดินทางไปทำบุญที่วัดกกอก พร้อมกับชาวบ้านในหมู่บ้าน ในการทำบุญเข้าพรรษา โดยนางสาวิตรีและนายอนามัยก็ได้แต่งกายด้วยชุดผ้าไหม และทั้งสองได้เตรียมของทำบุญประกอบด้วย ข้าวเหนียวที่ใช้ใส่บาตร ผ้าห่มเด็กสีส้ม ชุดนักเรียน กระเป๋าเด็กสีชมพู น้ำมัน นมเปรี้ยวสีเขียว ของโปรดน้องชมพู่ ขนมน้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รองเท้า ปลากระป๋อง ห่อใส่ถุงเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ โดยในถุงยังเขียนข้อความว่า อุทิศแด่น้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา โดยก่อนที่พระสงฆ์จะสวดมนต์นายอนามัยก็ได้ทำแก้วที่วางต่อหน้าแตกหนึ่งใบ จากนั้นนางสาวิตรีก็ได้มาช่วยนายอนามัยเก็บเศษแก้วที่แตกใส่ตะกร้าที่วางอยู่ตรงหน้า หลังจากนั้นนายอนามัยก็ได้นำข้าวของเครื่องใช้ของน้องชมพู่ที่ครอบครัวได้จัดเตรียมมาเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ จากนั้นพระภิกษุก็ได้สวดมนต์ให้พรกับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านในวันเข้าพรรษา สำหรับบรรยากาศการทำบุญที่ศาลาวัดบ้านกกอกในวัน นั้น นอกจากครอบครัวของน้องชมพู่แล้ว ยังมีลุงพลป้าแตนน้าต่าย ยายน้องชมพู่นางชนาภาภรรยานายนรินทร์ที่มาร่วมทำบุญในวันนั้นด้วย นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ว่าเช้าวันนี้ตนเองก็ได้เตรียมข้าวของเครื่องใช้และอุปกรณ์การเรียนในการถวายทำบุญให้กับน้องชมพู่ สำหรับการทำบุญเข้าพรรษาตนเองก็ทำเป็นประจำทุกปี แต่ปีนี้ก็นอกจากจะทำบุญเข้าพรรษาแล้ว ตนก็ต้องมาทำบุญให้ลูกสาวตนที่เพิ่งเสียชีวิตไป กรณีที่นายอนามัยทำแก้วแตก เมื่อตอนทำบุญเข้าพรรษานั้นนางสาวิตรีก็หัวเราะ และตอบทีมข่าวว่าตนก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะเรื่องความเชื่อตนไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เป็นปกติแก้วอาจลื่นจนแตก หลังจากทำบุญเข้าพรรษาเสร็จนายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าวันนี้ตนเองก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ทำบุญเข้าพรรษา และหลังจากฟังพระสวดมนต์เสร็จแล้ว ตนเองก็ได้มากรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับ รวมถึงให้น้องชมพู่ลูกสาวตนเองอีกด้วยนายอนามัยเล่าต่อว่าสำหรับเหตุการณ์ที่ตนทำแก้วแตกตอนทำบุญเข้าพรรษาในวันนี้นั้น ตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลแต่อย่างใด แค่มือปัดไปโดนแก้ว แล้วแก้วอาจจะแตกเท่านั้น ตนก็คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับดวงชีวิตของตน ทั้งนี้ในศาลาการประเรียนยังเห็นป้าแตนนั่งอยู่ห่างจากครอบครัว ซึ่งครอบครัวของน้องชมพู่ ตายาย นั่งอยู่แถวหน้าสุด แต่ป้าแตนอยู่แถวหลังออกไป หลังช่วงพิธีทีมข่าวได้สอบถามนายชัยพลวิภา และนางสมพร หลาโพลุงกับป้าน้องชมพู่เปิดเผยว่า ส่วนตัวมีการอธิษฐานขอให้ผลบุญทำให้ครอบครัวมีความสุข ชาวบ้านกกอกให้พ้นทุกข์ไปโดยเร็ว พร้อมขอให้เจ้ากรรมนายเวร เทวดารักษา ปกปักรักษาครอบครัว ขอให้บุญนี้ไปถึงหลานและคนอื่นๆด้วย ส่วนตอนทำพิธีนางสมพรไม่ได้นั่งรวมกลุ่มกับแม่น้องชมพู่ ตนไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่เมื่อมาถึงแล้วที่เต็ม ตนก็มานั่งจุดอื่น ซึ่งเป็นปกติ หากที่ไม่ว่างก็แค่หาที่ว่างนั่ง ตนเองยังคุย ยังไปกินข้าวกับแม่เหมือนเดิม วันนี้ก็รู้สึกสบายใจ ทุกครั้งที่ทำบุญ ส่วนลุงพลระบุว่า ตนเองก็เป็นปกติที่ตนไม่ค่อยได้ทักทายใคร ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไร ตนเองก็จะนั่งด้านหน้า ใกล้พระ หลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเสร็จ ระหว่างที่นางสาวิตรี ก็ยืนพูดคุยเรื่องทั่วไปกับทีมข่าวอยู่นั้น ลุงพลก็ได้ขับรถกระบะออกจากศาลาวัด แล้วลดกระจกมาทักทายนางสาวิตรี พร้อมชวนไปทำบุญต่อที่วัดถ้ำภูผาแอก แต่นางสาวิตรีปฏิเสธและบอกว่ายังไม่สะดวก โชติช่วงรับเป็นชายปริศนาพูดเตือนพยานปัดขู่ พยานชี้ของเล่นขยับมีที่มา จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ สาม ปี ได้สูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาจนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ โดยวันที่ สี่ กรกฎาคมทีมข่าวได้ลงพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารพบกับนางชะอมนามสมมุติ คนที่เห็นรถแบ็คโฮของเล่นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายไป โดยนางชะอมเปิดเผยว่าในวันที่ตนไปเห็นรถแบ็คโฮนั้นเป็นช่วงที่มีคนเริ่มไปหาน้องชมพู่ก่อนแล้ว และคนค่อนข้างจะพลุกพล่านมากแล้ว จึงเป็นไปได้ว่าคนที่ไปเดินค้นหาก่อนอาจจะบังเอิญไปเตะรถของเล่น จนรถเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งและตั้งอยู่ในสภาพที่ตักของรถแบ็คโฮหัวปักดิน ส่วนนางแตงโมที่เขาเห็นรถตั้งแต่อยู่อีกจุดนั้น ตนคาดว่าเขาน่าจะเข้าไปค้นหาในช่วงที่ยังไม่มีคนเดินเข้าไปเยอะ เนื่องจากบ้านของนางแตงโมอยู่ใกล้บ้านของน้องชมพู่ เพราะกว่าตนจะเดินเข้าไปในซอยบ้านของน้องชมพู่ น้องชมพู่ก็หายไปเกือบหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นช่วงที่คนออกมาเดินเยอะแล้ว โดยบริเวณที่เปลที่น้องชมพู่หายไปก็มีคนเข้าไปนั่งและนอนเล่นแล้ว และตั้งข้อสังเกตว่าสุนัขที่บริเวณนั้นอาจจะคาบก็เป็นไปได้ ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้รถของเล่นเคลื่อนที่ อย่างไรก็ตามการที่ตนออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นั้นตนก็พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ปรักปรำใครเพราะตนก็สงสารครอบครัวของน้องชมพู่ ด้านนางแตงโมนามสมมุติผู้พบรถของเล่นยืนยันคำเดิมว่าเห็นรถแบ็คโฮจริง และมีจดหมายมาข่มขู่ตนเองจริงๆ สำหรับจดหมายข่มขู่ฉบับดังกล่าว ถูกขวดน้ำดื่มขนาดเล็ก มีน้ำอยู่ในขวดเกินครึ่งขวด วางทับไว้ ซึ่งเป็นขวดน้ำที่ตนดื่มเหลืออยู่ที่แคร่หน้าบ้าน ตนก็คิดว่าคนร้าย คงจงใจเอาขวดน้ำมาทับจดหมายไว้ สำหรับกรณีที่ตนเองไปชี้จุดเจอรถแบ็คโฮกับนางชะอมและปรากฏว่าเป็นคนละจุดนั้นตนคาดว่าหลุมดินที่ตนเจอรถ อาจมีน้ำกระโชกหรือมีคนไปเคลื่อนย้ายจึงทำให้นางชะอมเห็นรถคนละจุดกับตน อย่างไรก็ตามตนเองไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่มาพูดกับตนที่บริเวณรถพุ่มพวงขายผัก จะมาข่มขู่หรือก่อเหตุร้ายกับตนแต่อย่างใด แต่นางแตงโมเข้าใจว่าที่ชายรายนี้เขาอาจจะอยากมาเตือนให้ตนระวังตัว เพราะเขาอยู่บ้านใกล้น้องชมพู่ เขาอาจจะไปได้ยินข้อมูลอะไรบางอย่างมา เขาถึงมาเตือนตนเพราะเขาหวังดี นายโชติช่วงสุขพันธ์ ชายที่ถูกอ้างจากนางแตงโมนามสมมุติที่ระบุว่าเจอชาวบ้าน เป็นชายที่เข้ามาเตือนเรื่องออกมาให้ข้อมูลสื่อ และมีคำพูดคล้ายกับจดหมายน้อยข่มขู่ที่เปิดเผยว่าตนเองเคยพูดกับนางแตงโมเกี่ยวกับการเตือนเรื่องให้ข่าวจริง แต่ไม่ใช่วันที่หนึ่งกรกฎาคม ซึ่งตนจำวันไม่ได้ แต่เป็นช่วงก่อนเป็นข่าวเรื่องรถแบ็คโฮที่อยู่หน้าบ้านชมพู่ ตนเองเคยพูดกับนางแตงโมเกี่ยวกับเรื่องนายนรินทร์ ซึ่งตนเองก็เห็นนางแตงโมออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับคดีนรินทร์ ตนจึงไปบอกว่าเรื่องนี้ให้ระวังมันจะเดือดร้อน เพราะคดีนี้ศาลออกหมายจับ และพี่ชายของนรินทร์เป็นคนแจ้งความเอง และตนไม่เคยเตือนอะไรอีก เป็นครั้งเดียวที่ตนได้คุย ยืนยันไม่เคยพูดเรื่องรถแบ็คโฮกับนางแตงโม ตนเองมองว่า เมื่อนางแตงโมถูกจดหมายมาข่มขู่ทำไมถึงเผาทิ้ง ควรที่จะต้องเอาไปให้ตำรวจ เพราะจะได้รู้ว่ามีลายนิ้วมือคนร้ายติดมาไหม เพราะหากเผาไปคนอาจจะมองได้ว่ากุเรื่องขึ้นมาเอง โดยวันที่ค้นหาชมพู่ตนเองออกไปค้นหาหลังจากนวดเสร็จช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนนั้นก็ขับรถจักรยานยนต์ไปทางบ้านนางจำลอง จอดรถที่แถวนั้นและไปที่บ้านชมพู่ ซึ่งก็เจอแม่ชมพู่ ตนจึงสอบถามว่าชมพู่ไม่ได้ไปกับญาติหรือ จากนั้นตนก็สอบถามสดิ้งว่าจุดสุดท้ายของชมพู่ที่นั่งเล่นอยู่ตรงไหน สดิ้งก็พาตนไปดูตรงหลุม เห็นแต่รอยเท้าหมา รอยเท้าน้องชมพู่ในหลุม ยืนยันไม่เห็นแบ็คโฮ และยังมีคนอื่นอีกหลายคนที่เห็นหลุมว่าไม่มีรถของเล่น ด้านนายกล้านามสมมุติ ลูกชายคนเล็กของนางแตงโมเปิดเผยว่าเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม วันที่แม่ของตนถูกจดหมายข่มขู่ ก็ไม่เล่าข้อมูลให้ตนฟัง แม่ของตนยังมีสีหน้าที่ปกติทั้งวัน ไม่ได้มีแสดงสีหน้า เครียด กระทั่งตนเองมารู้ว่าแม่ถูกจดหมายข่มขู่ แม่ก็บอกว่าเขาเห็นรถแบ็คโฮจริง รวมถึงมีคนเขียนจดหมายมาข่มขู่จริง ตอนที่แม่เล่าให้ตนฟังนั้นเขาก็ดูกังวลและเครียด ทั้งนี้แม่ของตนไม่เคยมีศัตรูมาก่อน ตนคิดว่าที่แม่มาให้ข้อมูลกับนักข่าว อาจจะทำให้คนร้ายไม่พอใจ แล้วมาข่มขู่ ที่สำคัญ แม่ของตนไม่เคยมีพฤติกรรมพูดโกหก อย่างไรก็ตามเมื่อประมาณช่วงแรกที่น้องชมพู่หายตัวไป วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม แม่ก็เคยพูดคุยเรื่องนี้กับตนว่าเขาเห็นรถแบ็คโฮที่บ้านน้องชมพู่ และแม่ก็ยังรู้สึกงงเลยว่าทำไมรถแบ็คโฮถึงไปโผล่บนเขาภูเหล็กไฟได้ จากการสังเกตขวดน้ำที่บริเวณบ้านป้าแตงโมมีสามจุด จุดแรกเป็นบริเวณกระสอบหน้าบ้าน มีขวดน้ำขวดเครื่องดื่มชูกำลัง ถูกบรรจุไว้ในกระสอบจนเต็มและมีขวดเปล่า วางไว้ใกล้กับกระสอบหนึ่งขวด อยู่ในสภาพดี ใกล้เคียงกับขวดที่นางแตงโมให้ข้อมูล ส่วนจุดที่สองเป็นบริเวณถังขยะหน้าบ้าน มีขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำอัดลมกองในถังขยะ รวมกับขยะที่ชนิดอื่นๆ และจุดที่สาม บริเวณข้างบ้าน มีขวดพลาสติก ขนาดเล็ก สภาพเก่าเปรอะดิน วางอยู่ประมาณห้าขวด และมีขวดพลาสติกขนาดเล็ก สภาพใหม่ วางข้างกันอีกหนึ่งขวด ส่วนที่บริเวณแคร่หน้าบ้านไม่มีขวดน้ำ